สิพากันไปไส
ไปเที่ยว เที่ยวภู
โอ้ยไสล่ะพ่อใหญ่ทองไปไสเลาสิไปนำอยู่บ่
ไป
เอ้า ข้อยว่าแม่นสิให้หลานไปผู้เดียวบ่แม่นติ
บ่แล้วข้อยก็ไปนำเขาตัวเขาก็ขับรถบ่มีใบขับขี่
โอ้จะ
คือข่อยนี่มีใบขับขี่กันหาฮอดการฮอดหยังข้อยก็สิลงขับนะ
เอาอั่นผู้ใดสิเป่าแคนให้ข้อยลำซั้น
กลับมาพู้นแหล้ว
โอ
เออกลับมาก่อน
้ โอ้เจ้าเออเจ้าอย่าอย่าพากันอยู่ค่ำเด้อ
เออเที่ยงเขาก็มาฮอด
อือๆ มาก็
อันที่จริงคันบ่ยากก็อยากให้ไปนำอยู่ดอกลำนำทางหม้องหั้นหม้องนี้หม้องใดมันวิวงามก็ลำไป
<laughs> โอ้ยมันไปนำบ่ได้ล่ะเฒ่าเอ้ยมันคนบ่หลาย
เออ เฮียนเฮามันมีหน่อยคนเนาะคือว่า
เออคนน้อยคนผู้หนึ่งไปแล้วก็ผู้หนึ่งอยู่ตั่ว ผู้ใดสิอยู่นำตั๊กแตนไผสิอยู่นำปลาต่งปลาต่ง อันนั้นไว้ซั้นตั่วปลาน้อยกำลังลงอยู่แหม
หลานน้อยกำลังลงลีซั่นเด้เพิ่นเลยบ่อยู่โอ้เพิ่นเลยบ่ไปนำ
เออ เออไปบ่ได้ดอกข้อย อั่นพ่อใหญ่ทองเลาสิพาหลานไปเอาหลานเออเออหลานน้อย
เอา
ให้ให้หลานใหญ่ขับรถแต่ว่าขับไปคันห่าพ้ออ่าตำรวจตำรา ก็บ่แม่นว่าพ้อตำรวจตำราดอกหวาพอได้ช่วยกันมันอยู่ไกลเนาะ เออ
ใส่หมวกใส่แว่นตารอบ่ตก
เออคักอยู่ดอก <laughs>
รออยู่บ่
ว่าก็บ่รอก็แม่ยายหม่องเลาก็บ่เอาล่ะเนาะ
เอ้
<laughs>
อืมตัวเอาเอาเจ้าคันบ่สวยข้อยก็บ่เอาคือกันล่ะวะ
เออ
เอาจังซั่นล่ะ
ไป เออฟ้าวไปฟ้าวมา
เอา ฟ้าวไปฟ้าวมามันสิค่ำสิสวย
นั่นให้หลาน เออให้หลานใหญ่โอ้ยเหลียวไปมันซะมามืดแท้
มืดก็เฮ็ดจั่งใดล่ะเนาะเนี่ยมันมืดอันเดียว
ให้หลานใหญ่เป็นผู้ไป ขับรถให้พ่อใหญ่ทองไปเป็นหมู่ ห่าเมื่อยพอได้ขับช่วยกัน เออขับรถไปเอาหลานน้อยลูกลูกชายหล้าอยู่พู้นล่ะอยู่ อำเภอดงหลวง อั่นแม่ใหญ่สังเวียนบ่ได้ไปนำหมู่ดอกให้แต่พ่อใหญ่ทองไป อั่นคันห่าวิวงามงามพ้อหม้องใดงามงามก็ ถ่ายมาให้แม่นำแหน่เด้อลูกเอ้ย <laughs> เอ้ย
ถ่ายแต่มาอัดใส่ติ
ฝน เออฝนตกฝนตกถ่ายมาให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งนำแหน่อั่นหม้องใดมันงามนั่น
อืม น้ำมีบ่หำอยู่นี่มีน้ำกินบ่
เออเอา
มาพอกินข้าวเข้า
ห่อเอาข้าวห่อเอาข้าวไปกินนำทาง
ไก่เด้ร้อยกิโลเนาะ
เออคันห่า
เออโคร้อย
เออไปก็เบิ่งแหน่ล่ะระวังแหน่ล่ะขับรถขับลา
ระวังตำรวจ
เออขับรถขับเรือก็ฟังเบิ่งระวังเบิ่งไปตลอดปลอดภัย อย่าสะให้
เที่ยวเนาะ
คันฝนตกห่ำกลางทางก็เข้าออกขอบทางก็ได้เด้อ
เรียนขอบทางแหละเอ้า อยู่ไว้แต่สารมันสิดีเด้อนะ
<laughs> เออเอาอีหล่าคือสิอั่นนั่งทางหลังนุ่งนุ่งจั่งซั้นบ่สินั่งรถข้างหลังอะ
น้ำมันมีอยู่บ่
โอ้ยกูก็งึดหมด
เอายังแต่งตัวแต่งตัวงามอย่างขับซาเล้งอะนะ
เออแต่งตัวงามงามนุ่งกระโปรงเขินเขินสิมานั่งทางหลังลมสิบ่ถ่อหรือ
น้ำมีน้ำบ่หำ
ก่อน ก่อน
เอาจังซั่นล่ะเด้อสาวเอ้ยข้อยไปเด้อบัดนี้เด้อข้อยสิไปเอาหลาน
ไปไปไป
ยืมหูฟังหน่อยสิ
เดี๋ยวกลับมามาเป่าแคนให้ข้อย
เที่ยง
บ่เที่ยงล่ะมัน
บ่าย
มัน
บ่ายโมงฮอด
มันบินแล้วตั่วนั้นคันว่าอั่น เที่ยงน่ะ มันสิบินเอาแล้ว เออฟ้ากำลังเปิด ฝนกำลังซา
ตามรถออกไปเลยไอ้บอล
ฝนกำลังซากำลังซาฟ้ากำลังเปิด เอาไปไป
คันน้ำคันมันบ่ง
อืม
เบิ่งข้างคันมันบกลงจักหน่อยก็อัดท่อพุ่นให้แหน่เด้อปลาอยู่หั่นล่ะ
พองานไกลพุ่น
เออมันมันเจ้าไปส่งปลาแล้วมันส่งปลาไว้นั่นล่ะ
อืมอืม
คือคันน้ำมันบกฝั่งนี้มันบ่เป็นตาล้น เจ้าไปเบิ่งดูดูแหน่
เออ
น้ำสิบก
เออ
แล้วก็ปิด ฝนตกเขาจะเปิดใหม่
เอาหยังปิดท่อน
ปลาปลาอยู่หั่นล่ะ
ผ้ามีผ้าไหม
ปลาอยู่กอตะไคร้
อืม จั่งซี้ล่ะผู้เฒ่า
ปลาอยู่กอตะไคร้เด้อเฒ่าเด้อ
เออเออเออ ผู้เฒ่าสองเฒ่าต้องได้เบิ่งเบิ่งหมดทุกอันทุกแนว มื้อนี้หลานลางานซื่อๆเด้หลานใหญ่นั่น เออเขาลางานก็เลยไปเอา ไอ้หลานชายน้อย เขาปิดเทอมก็สิเอามาเล่นนำจัก เก้ามื้อสิบมื้อ เออแล้วก็เมือคือเก่าเพราะว่าเขาอยู่นำพ่อใหญ่เขาเนาะ อันนี้ก็หลานสาว หลานสาวก็เฮ็ดหยังบ่ได้ดอกย้านเขาดำ
อืม
อืมเฮ็ดให้แหน่แต่ล้างถ้วยล้างชาม เออนึ่งข้าวกวาดเรือนให้เท่านั้นล่ะซักผ้าให้เท่าละ บ่ให้ลงน้ำลงหนองหรอกย้านมันดำย้านบ่ได้ค่าดอง <laughs> เอ้ยแม่ใหญ่แม่ใหญ่สังเวียนย้านบ่ได้ค่าดอง <laughs> หาค่าดองมาให้แม่ใหญ่หลายๆซะเนาะ อ้าก็ฝากแหน่เด้อพี่น้องฝากช่อง ยายหม่องใย่ทอง ชาแนล คันห่า เอ่ออยากฟังร้องฟังลำมื้อนี้คันแล้วเวียกแล้วผู้ข้าสิลำให้ฟังดอกคันห่าพ่อใหญ่ทองบ่อยู่ห่ามาบ่ทันก็สิลำได้ดอกเนาะอ่าฟังลำก่อนใดก็ต้อง อ่าลำได้ดอกก็ลำเป็นอยู่ดอกล่ะหวา อืม เออจะแม่น อาจจะแม่น ยากหลาย จั่งซี้ล่ะ อ่าหวัดดีจ้าหวัดดีจ้า เห็นอยู่บ่น้อง อืม <laughs> หวัดดีจ้า พ่อใหญ่ทองแม่ใหญ่มอง เอออย่าลืมกันแล้วกันเนาะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ